วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาหาขุมทรัพย์กันนะพี่ฝน
มาหาขุมทรัพย์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วที่นี่นะ เป็นทะเลสาบนะพี่ฝน
ทะเลสาบดูเหมือนกับว่าเราน่าจะมีอะไรบางอย่าง นี่เรามีจานเหรอ
เขาเรียกว่ากระทะสำหรับร่อนทอง
กระทะเหรอ
ใช่แล้วก่อนอื่นต้องมาหาคุณจรก่อน
สวัสดีค่ะคุณจร
สวัสดีครับสำหรับที่นี่แล้วเป็นแม่น้ำสายหลักในการตามหาแร่ทองคำ
ตามหาแร่ทองคำแบบนี้สบายแล้วพวกเราเราสามารถมาหาแร่ทองคำได้จากที่นี่ใช่หรือเปล่า
ใช่เลยพี่ฝน ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหาแร่ทองคำกันแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นเราออกตามหากันเลย
ก่อนอื่นจะต้องมีกระทะก่อน
เน่เดี๋ยวพี่ฝนจะตักทองขึ้นมา
ตักทองไม่ได้ เราจะต้องตักทรายบริเวณแม่น้ำแบบนี้
จริงเหรอจะต้องตักทรายเหรอ
ใช่แล้ว พอตักทรายลงไปเราไม่รู้หรอกว่าข้างล่างเนี่ยมีแร่อะไรบ้าง
เราจะต้องตักทรายในทรายมีทองคำเหรอ
อาจจะมีทองคำอยู่ก็เป็นได้
อ๋อเข้าใจแล้วพี่ฝนเคยดูในสารคดี
สารคดีอะไร
สารคดีที่เขาออกตามหาทองตามแม่น้ำไง
นี่ไง จากนั้นเราก็ลงมาในแม่น้ำแบบนี้ มาดูซิว่าพี่เอกจะได้แร่อะไรมาบ้าง
ตื่นเต้นชะมัดเลย
จากนั้นพอเราค่อยๆนำถาดลงไปวางแบบนี้ ทรายก็จะโดนน้ำพัดไป
จริงด้วย
นี่ไงพี่ฝนดูนั่นดิ พี่เอกได้แร่ที่ชื่อว่าอเมทิส
แร่อเมทิสต์เหรอ
แร่อเมทิสแต่จริงๆอยากได้ทองคำ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะตามหาทองคำ
พี่เอกก็อยากตามหาทองคำอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
นี่ไงเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างสีทอง
ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นทองคำก็ได้พี่ฝน
ทองคำอย่างนั้นเหรอ
พี่ฝนอาจจะได้ทองคำมา เดี๋ยวก่อน นี่ไง แร่อเมทิสเรืองแสงด้วย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนยังไม่ได้แร่ทองคำเลยแป๊บหนึ่ง
งั้นก็ค่อยๆทำไปก่อนนะได้หรือยังอะ
นี่ไงมาแล้วครึ่งกิโล
ใช่ที่ไหนเล่า
ทำไม <laughs> ก็ไม่ใช่แร่ทองคำเหรอ
ทองคำแต่น่าจะไม่ถึงครึ่งกิโลแน่นอน
ก็เขาเขียนบอกว่า 0.50 กิโล
นั่นคือไม่ถึงขีดไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
นี่ไง จากนั้นเราก็จะนำแร่ทั้งหมดเนี่ยมาขายแบบนี้พี่ฝน
ยังไม่ถึงขีดได้ไง
ยังไม่ถึง นี่โหอเมทิสได้ 1,500
1,500 เหรอ
ใช่แล้ว ก้อนสีม่วงๆที่พี่เอกได้มาเมื่อกี้เนี่ย ต้อง 1,500
ราคาแพงเหมือนกันนะ
แบบนี้ก็ดีเลย เขาบอกว่าเราสามารถซื้อจานสำหรับร่อนทองคำเนี่ย อันใหม่ได้นะ
เราซื้อจานอันใหม่ได้
ใช่ จานอันใหม่ แต่ว่าจานอันใหม่นี่ราคา500พี่ฝน
ราคา500เน่ซื้อมาได้แล้ว
เป็นจานสีเขียว ท่าทางจะเพิ่มอัตราการค้นพบแร่ด้วยนะ
ใช่ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า
คุณจรบอกว่าเราสามารถรับรางวัลได้ด้วย
รับรางวัลอย่างนั้นเหรอ
สำหรับวันแรก นี่ไง ตอนนี้อัตราการค้นพบแร่เพิ่มขึ้น
เรามีโชค
ใช่ จาก 1.7 ตอนนี้เป็น 3.2 แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบตามหาแร่ทองคำกันดีกว่า
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะมาหาแร่แถวๆนี้นะ
นี่พี่ฝนจะขุดลงไปในนี้จะต้องมีทองคำ
เดี๋ยวก่อน perfect เข้าใจแล้วพี่ฝน
เข้าใจว่าไง
ถ้าเราสามารถคลิกเมาส์ให้ตรงกับตำแหน่งสีเขียวเนี่ยจะกลายเป็น perfect
หมายความว่าไง perfect นี่คือยอดเยี่ยมเหรอ
ใช่ดีกว่ายอดเยี่ยมอีกและที่สำคัญคือคุณภาพที่ได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ข้างล่างมีมากถึง 90% เลยพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
นี่ออกตามหาทองคำ
ฉันว่าแค่พยายามกดให้ได้ perfect ก็พอนี่นะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วตอนนี้พี่ฝนมีทองคำแล้ว
ของพี่เอกเจอแพลตตินัมด้วย
แพลตินัมเหรอ
คือทองคำขาวใช่หรือเปล่า
ใช่ทองคำขาว
ราคาแพงกว่าทองไหม
ไม่รู้
แต่ว่าเจอแค่ขีดเดียว
1 ขีดเหรอ
ใช่แล้ว 0.1 กิโล 0.15 กิโลเท่านั้นเองอะ
เน่พี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
นั่นคือแร่อะไรอ่ะ
เน่อันนี้สีแดงหรือเปล่า
อันนั้นทองคำเปล่าพี่ฝน
ทองคำเหรอ
ก็เจอแพลตินัมของพี่เอกเรืองแสงด้วย
เรืองแสงเหรอ
นี่ไงดูดิ
โอ้โหจริงด้วยเรืองแสงแบบนี้จะต้องราคาดีพี่ฝนเจอสีชมพูด้วยนะ
แร่สีชมพูม่วงนั่นคืออเมทิสต์ราคาแพงนะ
ราคาแพงเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่เอาไปขายดีกว่า
แบบนี้ถ้าในชีวิตจริงนะรับรองได้เลย
อยู่ทั้งวันไม่ไปไหน
เป็นมหาเศรษฐีแน่นอน
ถ้าเจอแบบนี้นะ
<laughs> ตกลงได้ราคาหรือเปล่า
ได้ราคาอยู่ที่ 1,241 ขายหมดเลยนี่
แบบนี้เราจะต้องออกตามหาขุมทรัพย์มหาสมบัติจนร่ำรวยแน่นอน
เขาบอกว่าเราสามารถไปซื้ออะไรได้เพิ่มอีกแล้วนะ
ซื้ออุปกรณ์ไงซื้อพลั่ว
จริงด้วยเราเปลี่ยนพลั่วได้แล้ว
แต่พี่ฝนตอนนี้ตังค์ยังไม่พอเลย
จากพลั่วธรรมดา
กลายเป็นพลั่วขึ้นสนิม
พลั่วที่ไม่ขึ้นสนิมแล้วตอนนี้เห็นเปล่า
เป็นพลั่วแบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหล็ก
ใช่เป็นพลั่วเหล็กดูดีขึ้นมาตั้งเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย
มีความแข็งแกร่งนะ
เพจคิดว่าถ้าเราไปขุดทรายจากต้นแม่น้ำน่าจะดีกว่าหรือเปล่า
ฝั่งนี้ดีกว่า
นั่นอะไรอ่ะ
พี่ฝนเจอไดมอนด์
นั่นเหมืองเพชรหรือเปล่าอ่ะ
ใช่แต่เสียใจด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เราขุดไม่ได้
เขาไม่ให้เราเข้าตอนนี้พี่ฝน
ไม่ใช่พละกำลังเรายังมีไม่พอ
หมายถึงฝั่งตรงข้ามใช่เปล่า
ใช่ฝั่งตรงข้ามพละกำลังเรายังไม่พอเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่เลยทำการขุดแร่ต่อไป
เพจคิดว่าแร่ที่จะไปขุดฝั่งนั้นน่ะเป็นแร่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
นี่พี่ฝนจองพื้นที่นี้แล้ว
ไปซะต้นแม่น้ำเลย
ใช่ <laughs> ที่นี่จะต้องมีทองเยอะ
เพจไม่เจอทองเลยเจอแต่แพลตินัมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ดีใจด้วยนะ
ก็ดีตรงที่ราคาสูงอะนะ
นี่พี่ฝนเจอเพียบเลยนี่ที่ต้นแม่น้ำนี่
จริงเปล่า
จริงนี่ไง โอ้โหเรืองแสงส่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง นี่ไงจริงด้วย
เจอเยอะจริงด้วย
เห็นมาบอกแล้วพี่ฝนจองตรงนี้
จองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกอยู่ข้างๆก็ได้
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนจองต้นแม่น้ำไปแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรไงพี่เอกยืนข้างๆนี่ไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรอีก
จะต้องรีบนำไปขาย
นี่ลงไปดูซิว่าจะได้อะไรมั่งโห
เห็นมาบอกแล้วพี่ฝนจองก่อนนะแถวเนี้ย
ไม่ใช่จะบอกว่าอเมทิสที่ได้นี่แบบก้อนเป็นกิโลเลยมั้งเนี่ย
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบขุดหาแร่บ้างแล้ว
ตอนนี้พี่เอกเจอกับเขาเรียกว่าอะไรนะที่คราฟของด้วยพี่ฝน
มีที่คราฟเหรอ
ใช่เราสามารถคราฟของนี่ไง แหวนทองคำใช้ทองทั้งหมด5ชิ้น
แหวนทองคำเหรอ
1 2 3 4 5 6มี6ชิ้น งั้นก็คราฟเลยแล้วกันนะ
ครับได้เลย
คราฟออกมาแล้วก็ได้เป็นแหวนทองคำ
แหวนทองคำ
ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อนี่ไงบวกค่าความโชคดีเพิ่มอีก 0.2
สบายแล้วพวกเรา
ถูกต้องเลยแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
แหวนอ้าว
แหวนหายเหรอ
ไม่หายแหวนไปอยู่ข้างๆมือ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มืดค่ำแล้วเราก็ยังไม่ไปไหน
ไม่ไปอยู่แล้วมืดค่ำแล้วเราก็ยังมาขุดต่อนี่โอ้โหพี่ฝน
เจออะไรเหรอ
เจอทองกับทองคำขาวน่าจะก้อนแล้วเป็นกิโลเลยนะเนี่ย
จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่ไงเจอ จริงด้วย โลครึ่ง
1.5 กิโลเหรอ
1 กิโลครึ่งทองคำขาว 1.4 กิโล
พี่ฝนไม่อยากจะคุย
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนได้2 กิโล
ทำไมได้2 กิโล
<laughs> พี่ฝนเก่ง
ขนาดนั้นเลย
พี่ฝนมี2 กิโลกว่าเลย
ยอมไม่ได้อย่างนี้ต้องขุดไปเรื่อยๆนี่เกมนี้เป็นการเสียเวลาชีวิตมากเลยนะจะบอกให้
นี่โอ้โห มีทั้งทองคำขาวแล้วก็ทองคำเนี่ยน้ำหนักดีมาก
นี่ขุดเป็นชั่วโมงแล้วขุดตั้งแต่เช้ายันมืดเลย
ใช่ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยเดี๋ยวจะได้อะไรนะ เนี่ยลุ้นตรงเนี้ยชอบมากเลย ทองคำขาวอีกแล้ว
มีทองคำขาวเหรอ
แล้วก็มีทอง
พี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
เจออะไรอ่ะ
เจอนี่ไงน่าจะเป็นเพชรเม็ดสีแดง
มีด้วยเหรอ
มีนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทอง2 กิโลกว่าแล้วมั้งเนี่ย ทอง2 กิโลพี่ฝน
พี่ฝนมีทอง2 กิโล2 ขีด
2 กิโล2 ขีด ขายได้ 12,000 เลยอ่ะ
ราคา 12,000 เลยเหรอ
ของที่รวมทั้งหมดแล้วตอนนี้พี่เอกจะไปซื้อเขาเรียกอะไรนะ
นี่
ฮะ
นี่ไง2 กิโล
ใช่ทอง2 กิโลจริงเหรอนั่นน่ะ
<laughs> นี่ไง2 กิโลกับอีก2 ขีด
2 กิโลแล้ว2 ขีดด้วยนะ
ใช่มากกว่าพี่เอกอีก
แค่2 ขีดเนี่ยนะ
ชนะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้พี่เอกมีตังค์รวมๆกันเนี่ย สามารถซื้อพลั่วอันใหม่ได้แล้วจะบอกให้
ดีใจด้วยนะ
ต้องดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าพลั่วอันใหม่เนี่ย อาจจะพาพี่เอกไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
อีกฝั่งนึงอย่างนั้นเหรอ
พลั่วนี้จะบวกเพิ่มความแข็งแกร่งอีก3
ราคาเท่าไหร่
25,000
ราคา 25,000
แพงมาก เดี๋ยวจะลองไปขุดฝั่งนู้นดูนะพี่ฝน
ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเหรอ
ใช่ แล้วที่สำคัญตอนนี้พี่เอกมีเขาเรียกอะไรนะ กระทะทองแดง
กระทะอันใหม่เหรอ
กระทะอันใหม่ ขุดได้จริงด้วย
จริงด้วย โอ้โห แบบนี้ เราสามารถเข้าไปในเหมืองได้แล้วหรือเปล่า
เข้าไม่ได้นะเหมืองเขายังไม่เปิด
พี่ฝนยังขุดไม่ได้นะ
แถมตักขึ้นมาทีนี่ ได้อย่างเยอะ
ได้เยอะเลยเหรอ
นี่ไง เต็มแล้ว
แบบนี้ไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้การเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ฝนจะต้องไปซื้อพลั่วอันใหม่บ้าง
มีอะไรเรืองแสงด้วยน่าจะเป็นทองคำ
เรืองแสงเลยเหรอ
ไม่ใช่ทองคำพี่ฝน
คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นอัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย
เป็นอัมพันธ์เหรอ
อัมพันธ์เนี่ย มีไทเทเนียมด้วยเหรอ
ดีใจด้วยนะ
เพิ่งเคยขุดได้ไทเทเนียมเนี่ย
นี่เหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างพี่ฝนเจอทองคำ
เจอทองคำเลยเหรอ
ใช่เจอทองคำ
เดี๋ยวก่อนนะ เพจคิดว่า ลองมาขุดตรงนี้ดีกว่า ถ้าเป็นบนก้อนหินได้ไหม
บนก้อนหินจะขุดได้เหรอ
ขุดได้อะ
ขุดได้จริงเหรอ
งั้นบนก้อนหินน่าจะมีแร่ที่เยอะกว่านะ
จริงด้วยบนก้อนหินก็น่าจะมีแร่เหมือนกันนะ
แต่ว่าจะเป็นแร่แบบไหนเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองดู โอ้โห เยอะกว่าบนทรายอีกพี่ฝน
จริงเหรอเนี่ยไม่ได้การแล้วจะต้องรีบไปซื้อพลั่ว
จริง พี่เอกได้อัมพันมาที่เห็นเนี่ย2ก้อนเลยนะ
ดีใจด้วยนะ
แพลตินัมอีก3 ทองอีก3
ตอนนี้ตี 3แล้ว
ตอนนี้ตี 3แล้วเราก็ยังขุดกันอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โห
ใช่ยังไม่ไปไหนเลย
เรืองแสงทั้งสีขาวสีเขียวเลย
ดีใจด้วยได้มาอย่างเยอะเลย
นี่ไง เราได้รู้จักแร่เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย